Bolt Baron มันโกงขนาดนี้เลยเหรอ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เกมนี้ผมมีโอกาสได้เล่นกับหมูเหมียวและเฮียติดเกม ช่วงนี้ผมเห็น Bolt Baron โดนแบนบ่อยมาก แต่ก็ไม่เคยได้ลองเล่นเองเลย หลุดมาแบบนี้ก็ขอลองหน่อยละกัน เปิดเกมมาไม่ทันไรหมูเหมียวก็โชว์เทพเก็บ first blood ได้ไปก่อน แต่สงสัยยีน่าฝั่งนั้นจะแค้นจัด ก็เลยเรียกพี่ลิงมารุมยำ ผมที่ผ่านมาพอดีก็เลยอยากจะขอลองของสักหน่อย ผมเลยโดดเข้าไปแบบ สองหนึ่ง แบบไม่เกรงกลัว แต่เหมือนว่าจะโหดจริงสมคำร่ำลือ สองหนึ่ง ก็ไม่ไหวครับ ยีน่าถึงกับต้องหนี ปล่อยพี่ลิงตายตรงนี้ ผ่านไปไม่ทันไร ก็มีช็อตเข้าไปนัวในป้อม เก็บมาได้ทั้งตี้ ทีมเรารอดหมด
ยกเว้นเฮียติดเกมที่ตุย
หกนาทีครึ่งเหมือนจะมีประเด็น พี่รูอี้เลยเปิด ulti ให้ผมลงไปที่ fight ผมเลย dash เข้าไปทันใด ไคสุดใจเก็บมาได้สองตัว fight นี้ผมรอด
แต่เฮียติดเกมก็ไม่รอดอีกเช่นเคย
แต่ผมว่าตอนนี้โบมันโหดแปลกๆ ทำไมตอนมันเข้ามาใหม่ๆ อย่างกับไม้ช็อตยุง แต่ช็อตนี้พี่รูอี้กำลังหนีตายมา แต่ก็ไม่ทันตายอยู่ดี ผมเลยทำการล้างแค้นให้ ผม dash ตีผลัก dash ตีผลัก dash ตีผลักไปเรื่อยๆ แบบไม่คิดอะไร แต่ก็ได้ฆ่าเฉย ตัวแม่ง โอ พี จัดๆ แต่รอบนี้เหมือนเพื่อนเรากำลังจะแย่ น้องมูเหมียวกำลังเจ็บหนัก ไม่สามารถรอดออกมาได้ ผมเลยเข้าไปรับไปเก็บลิงได้มาหนึ่งและเก็บซิปได้เป็นตัวที่สอง ผมเหลือเลือดอีกนิดหน่อย จะถอยก็คงไม่ทัน ก็เลยดับเครื่องชนจนเก็บราวิวมาได้ ทีมตรงข้ามถึงกับพิมพ์มาด้วยความตกใจว่าตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ผมเลยตอบกลับไป กูก็ตกใจเหมือนกัน สรุปจบเกมผมฆ่าไป สิบหก ตัวทำ damage ไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมตัวมันโหดขนาดนี้วะ แล้วตอนมันมาใหม่ๆ คือตัวอะไรกันเฮ้อ